สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนเช้าๆนะคะ เช้าของวันที่ 17 ตุลาคม 2566 นะคะทุกคนมาพบกับแนวทางหุ้นมัดรวมของแอดนะ เมื่อวานเหมือนไปตามสงครามเลยนะ หลายแนวทางหลายหวยหลายหุ้นเนาะอ่ะกลับมาที่เดิมของเรานะคะมาเล่นหุ้นดีกว่าเมื่อวาน รัฐบาลไทยเข้าแค่ 6 เนาะ โอเคทีนี้เรามาดูของหุ้นมัดรวมนะคะ หุ้นมัดรวมวันนี้ตัวเด่นแอดให้ 014 891 892 นะคะดูหน่อย วิ่งรูด 4 กับ 1 นะคะ วิ่งรูด 4 กับ 1 วันนี้จะให้ฟัน 1 รอบเช้าแล้วก็ 4 รอบบ่ายนะคะ จากวินในตารางก็จะมี 4 2 2 4 4 3 3 4 8 1 1 8 1 9 9 1 1 2 2 1 9 0 0 9 8 9 9 8 แล้วก็ 1001นะคะเบิ้ลก็จะมี 88 นะคะ 88 หรือจะใครจะ22 ก็ใส่ก็ได้นะคะ 2 2 แล้วก็ 3 3ทุกคน 88 22 33 ส่วนตัวเจาะก็จะมี 2442 4334 1881 แล้วก็ 1991 นะคะตัวเจาะ หรือใครจับวินในตารางก็ได้นะคะทุกคนจับวินในตาราง แต่ว่าที่เน้นๆก็คือเน้นวิ่งรูด 4 กับ 1 ฟัน 1 รอบเช้าแล้วก็ฟัน 4 รอบบ่ายนะคะทุกคน โอเคค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยๆถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนเด้อไปแล้วจ้า